กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บอลจบมาพบกับไฮไลท์บอลไทย วันนี้จะมีข่าวสาร
Penal za Chiang Rai.
มาฝาก ฟรอนตาเล่มีโอกาสเข้ารอบ 10%
A bukvalno u posljednjim sekundama regularnog toka prvog poluvremena Kičija Helio.
ต้องลุ้นให้ยะโฮร์กับฮุนซานฮุนได เสมอเท่านั้น
Uf, pa jeste penal.
โอกาสตกรอบสูงเนื่องจากเชียงรายแพ้ คิต ฉี
Štoper C je ovde.
ไป 3-2 สรุปตารางคะแนนกลุ่ม J วิสเซลโกเบ แข่ง 3 ชนะ
Siguran realizator Sukjita Makul, 1-0 za Chiang Rai.
2 เสมอ 1 มี 7 แต้ม คิตฉีแข่ง 3 นัด ชนะ 2 มี 6 แต้ม ส่วนเชียงรายแข่ง 4 นัด
Zakasnio da napravi dobar start.
เสมอ 1 แพ้ 3 มี 1 แต้ม
A za loš start nikad nije kasno.
กลุ่ม I ยะโฮแข่ง 5 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 10 แต้ม ฮุนซานฮุนไดแข่ง 5 ชนะ
Gol.
3 เสมอ 1 แพ้ 1 มี
Uvodimo već i treći minut na...
10 แต้ม คาวาซากิฟรอนตาเล่แข่ง 5 ชนะ 2 เสมอ
Lepo dodavanje, evo ga sada rezervista Akande, Akande, kakva golčina!
2 แพ้ 1 มี 8 แต้ม ก วางโจว
Sastava Chiang Rai i evo te nagrade za trud, sjajan udarac.
แข่ง 5 ไม่ชนะ แพ้ 5 มี 0 แต้ม
Pre svega je propust u odbrani Chiang Raija.
ส่วนกลุ่ม H โยโกฮาม่าเอฟมารินอส
Ako iz utoku biće korner!
แข่ง 5 ชนะ 4 แพ้
Gol!
1 มี 12 แต้ม
Konačno! I to Damjanović!
ชลบุก แข่ง 5 ชนะ
100% kada je Damjanović promašio.
3 เสมอ 2 มี 11 แต้ม
Ni ovo nije
ฮองอัญญาลาย แข่ง
centar šut i to dosta dobar!
5 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 2 แต้ม
2-2!
ซิดนีย์เอฟซีแข่ง
Šut.
5 เสมอ 2 แพ้
Eto kapiten Sukjita Makul nakon
3 มี 2 แต้ม กลุ่ม G
strelca sada je u ulozi dodavača.
BG แข่ง 5 ชนะ
Kao u trepavicu ide Mingazov, prelepa lopta
3 เสมอ 2 มี 11 แต้ม
ka Damjanoviću ipak
เมลเบิร์นซิตี้
ne znam zašto ovde nije upućen udarac ranije, sada ima gola, 3-2!
แข่ง 5 ชนะ 2 เสมอ 3 มี 9 แต้ม ซุนนำ
Jedino mi je ovde nejasno zbog čega je ovde propustio loptu strelac gola kad je mogao ranije da je završi.
แข่ง 5 ชนะ 2 เสมอ 1 มี 7 แต้มยูไนเต็ดซิตี้แข่ง 5 แพ้ 5 ไม่มีแต้ม
Ali sreća po njega i
กลุ่ม S
čitav tim Kičija
แทกูแข่ง 5 ชนะ
uspeo je Mingazov
3 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 10 แต้ม
nakon
อุระวะ เรด
asistencije da
แข่ง 5 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 10 แต้ม ไลออนซิตี้ แข่ง 5 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 7 แต้ม ซานตงลูนิ่ง แข่ง 5 เสมอ 1 มี 1 แต้ม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าอยากให้ฟรอนตาเล่เข้ารอบ ก็ต้องเชียร์ให้ยะโฮเสมอกับฮุนซันได้เท่านั้น เพราะเอเชียตะวันออก เข้ารอบอันดับ 2 ที่ดีที่สุดเพียงแค่ 3 ทีมเท่านั้น ฟรอนตาเล่มีเพียง 5 คะแนน โอกาสตกรอบสูงมาก ขอบคุณสำหรับการติดตาม